สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาเข้ากล้องเหมือนเดิมแหละ
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วมันนี้อาบน้ำแต่งตัวทันจ้ะ
วันนี้วันหยุดเราซื้อข้าวมากินนะคะไม่ได้ทำกินแล้ววันนี้ตื่นก็สิบโมงแล้ว
ไม่เอาไปเลย ฮัลโหลอะ ตัง
อันนี้ทอดเอง
นอนเนี่ย
ไข่ดาวคนละสองฟองผักเหี่ยวเหี่ยว เหมือนกันเหรอ
มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะวันหยุดจ้า
มาเด้อจ้ากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง
ว่าเศร้าเถอะ
สิบเอ็ดโมงแล้ว ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนร้อนอากาศก็ร้อนว้า
ถ้าไปได้ก็ได้ไปตอนเย็นๆนะจ๊ะว้าว้าวอุ้ยก็ได้หลายแหละสี่สิบห้าบาท
อุ้ยดูควันสิ เฮีย
ร้อนๆเดี๋ยว
พบ
จ้ะ ไข่ดาวลาวา
จะเอาข้าวเหรอไม่ให้อ่ะ วันนี้ป๊าป๊าไม่ได้หุงข้าวเลยต่างๆชอบกินข้าว
ข้าวเปล่า
เออมันยังไม่คุกให้มันหน่อยมันก็หิว
มันบ่มีอ่ะมัน
อ่ะอ่ะ
มันโดนอันนี้หมดแล้วนะ
ไม่อร่อยเหมือนของป๊าป๊าหุงเลย
ไปลงมือหิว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 
อันนี้สุกไหมนี่
บ่สุกจากอัน
ไม่ทอดเผื่อคนกินสุกบ้างเหรอคะ
อืมหลังๆมาเธอบอกว่าเธอชอบลาวา
ไม่ใช่ลาวาอย่างนี้ อันนี้มันไม่สุกเลยแหละ
ไข่แบบนี้แหละมีประโยชน์
มันขาว
อืม
เกะกะเนาะ
เข้าคนเดียวเลยปะ
ไม่ทันแล้วไหมอ่ะ มากินเผื่อทุกคนแล้วเด้อจ้า อืม
มันจะกินง่ายยุ่งง่าย
ใครแอบแม่วะ
อืม ไม่มาตรงนี้ลูก อืม
อืม
ไฮไลท์แห้ง สวดกอง
ขาเนี่ยนะ อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม อืม ร้านประจำอร่อย
บ่อร่อยตั้งแต่แพงกว่าดอก เอา
อ่ะ เพิ่มน้ำตาลชีวิตขาดหวาน
อืม อืมมาแล้ว
ฟินเฟอร์ หืม หืม
แม่จะว่า
เหนียวอ่ะ เต็มเลยทีนี้
อืม อืม ร่าเริงผิดปกติ
ให้ร้องไห้ไหม
ลองดูสิเดี๋ยวน้ำตาให้ดูนะ
ผมไม่ใช่เธอนะ
จมูกเธอ
ชอบบีบน้ำตาใส่กูเลย
เหมือนมึงอะมึงไม่มีน้ำตา มึงคนใจเพชรคนใจหิน
ชื่อก็บอกเลยว่าเพชรแข็งแกร่ง
เวลาร้องไห้ก็ไปแอบร้องในห้องน้ำ
ไม่ได้แอบ
ไม่จัง
ใครจะเหมือนเธอนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่ได้หรอกกูเสียใจ
น้ำตาไหล เสียใจทุกอย่างเนี่ย
เสียใจทุกอย่างแล้วมึงอะปากบดีมึงบอกว่าหัว
มึงไงตัวบ่ดี
มึงด่ากู
อืมมึงสมควรด่าบอ
บอ
อืมเก่ง
นะลุงเนาะตั้งอยู่ฝั่งใครนะ โอ้ยเจ็บขี้ ลืมแล้วพี่น้อง
ได้ไหม หนีเกะกะ
เอานี่ไปน้ำเนี่ย
หนีไหม
โอ้ยเนาะ
เกะกะเนี่ยเกะกะขวางทางมากเลยเนี่ย มันจะกินก็ยกกระติดเนี่ย
นี่ร้องไว้ ปากดี
อืมอืม อืมจง
มา
กูเจ็บ
คนเอง
กินข้าวกันดีกว่า อืม
แต่วันนี้แต่งตัวเป๊ะนี้ อันนี้ใหญ่เลยนะ
เอามา กูเจ็บขาแล้วเนี่ย
ที่กินออกไปตีลาเขามาได้ส่องตีลา
มันทับขาไหม เอาดัง จะกินแม่ทำไม มันจะเอาอะไรมันกินอะไรไม่ได้เลย สาวสกิดง่ายเลยเนี่ย อืม กินทิ้งกินขว้างเป็นมหาเศรษฐีแล้วไง
โอ้ยกูบอกว่ากูบ่สำบาย
ไปอาบน้ำไป อาบน้ำสระหัวนั่นไป
มันหายติ
อืม
มึงเฮ็ดอีหยังนี่
มึงก็เนาะ ไป แล้วก็ไป
โอ้โห
เอาลูกเธอไปอาบด้วยเนี่ย ไปอาบน้ำป้าเร็ว ป้าจะพาไปเที่ยวไป
ตาตามมาตอนเย็นพาไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวทะเลไหมฮะ
หืม
ไปเที่ยวทะเลอ๋อไม่อยากอาบน้ำ
อยาก
น้ำมันร้อนเร็ว
อยากเล่น
ก็มีแล้วเนี่ย อึบอึบอึบบ๊ายบายค่ะดังไปอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เห็นแต่พ่อมันไม่เห็นหมาเลย
เหมือนตามันดิตัวไง
มันยังมาพูดใกล้ๆมา ไปจ้ะ ไปค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพามากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกะเพราหมูสับนะคะซื้อวันนี้ซื้อมานะ ไม่ได้ทำเองเพราะว่าเหนื่อยเนาะอยากเปลี่ยนแบบ ซื้ออะไรกินแบบง่ายๆบ้างเนาะ ค่ะทุกคนก่อนจากกันวันนี้นะคะเพชรก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ ผู้ติดตามรับชมนะคะที่เข้ามารับชมช่องของเรานะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก